จานเข้าแต่ละจานดูก่อนเปิ้นผัดกับเมามันมากล้นๆเลยจัดจ้านเข้มข้นเต็มไปเลยเลยเลยพอบักหันเข้าเต็มปากเต็มคำ
รสชาติถือว่าลำเลยสุดยอดครับ
ตอนเป็นตอนนี้เพราะว่าป้าเข้าเลยเด้ทอดมันยังดีเนอะกรอบด้วยนะพักมันเหม็นเขียว
เมามันขนาดนั้น จานเดียวอิ่มแน่นอน
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับป้าหนึ่ง
ข้าวควายเจ็ดยอด
ข้าวควายเจ็ดยอดฟังก็โหแล้วต้องนักแน่นอน
แม่นครับ
บัจใจใส่จีนควายนะครับเป็นจีนหมูจีนไก่จีนตะปะนะครับคำว่าควายนี่หมายถึงใหญ่เยอะ
แล้ววันนี้ป้าหนึ่งกินอย่างครับเนี่ย
ป้าหนึ่งกินกะเพราหมูสามชั้นบวกเนื้อวัว
ของผมก็จะเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับคลาสสิกเลยแล้วของไอ้นกกินอย่างครับวันนี้
คะน้าปากเค็ม
โอ้มาแปลกนะครับเนาะ
ไม่อยากกินอย่างเค็มๆไม่หรอเราพอฝนตกไปเลยบรรยากาศดี
เอาละวันนี้มาหลายเดี๋ยวจะไปแล้วเนอะบ้านเดี๋ยวคนหลายจะมาได้กินสักเด้อ
โอเคครับ
แม่ไปลุย
นี่นะครับบัตรคิว
ก่อนที่จะสั่งต้องมาฮับบัตรคิวก่อนวันนี้ป้าหนึ่งได้คิว39เปิ้ลก็จะญาติทั้งอันเลยคิว39เนี่ย
เอามาดูบรรยากาศครอบครัวคนวุ่นขนาดไหนเอามาวุ่นภายเพื่อนนอกของนี่
ลำบะลำก็พอเอานะครับดูจากคนนะครับ
สีชาติจะม่วนขนาดเนอร์วันนี้เขียนเสร็จแล้วรับบัตรคิวแล้วเสียบไว้เดี๋ยวเปิ้ลจะห้องมาเอาแล้วพร้อมกับจ่ายสตางค์เลยดูจานเข้าแต่ละจานดูก่อนเปิ้ลผัดกับเมามันมากมันต้องล้ำแน่นอน จานไข่จานมันเนอร์อันนี้ดูจานของเปิ้ลหนึ่งก่อนสามชั้นบวกจีนงัว
ของหนึ่งนี่
โอ้
ควายมากมากเลย
อันนี้เพราะว่าคะน้าป่าเกมครับมั้งข้อหนึ่ง
ปลาปากเกมกะเพราหมูสับไข่เจียว
ครับ
กะเพราหมูสับไข่ดาวและนี่หมูกระเทียมไข่ดาวหมูสามชั้นรวมกับเนื้อวัวและมีไข่ดาว50 บาทของคนอื่น40 บาทต่อวันครับ
เยอะ
ซึ่งหมด5จานนี่นะครับ210 บาทต่อวัน
โอ
และที่สำคัญนะครับเปิ้ลฮื้อน้ำซุปกู้จานนะครับจานใหญ่ๆนะครับถ้วยใหญ่ๆนะครับน้ำซุป
้ พูนพูนครับพูนพูนในเรื่องของปริมาณละเอามาดูรสชาติกันพ้องครับสมคำเล่าลือก็20
ก็
กว่าปีนี่บ่ธรรมดานะ
เนี่ยเปิดเมินขนาดนี้มันต้องมีอย่างพิเศษนะ
เนาะข้อหนึ่งเนาะ
มาดูครับล้นๆเลยทั้งหมูสามชั้นทั้งเนื้อวัวของโปรดก็หนึ่งถึงสองอย่างเลยมาเลยครับ
ครับ
รสชาติจัดจ้านเข้มข้นมากหมูนี่แบบเจ้าวิญญาณหมูนะครับเต็มไปเลยเลยนะครับเนี่ยดูพอบักหันเข้าเลยเนี่ย ทำนี้จะเป็นชิ้นวัวบ้างเนอะดูกันครับ เต็มปากเต็มคำจานเดียวอิ่มแน่นอนถ้าเป็นสาวๆเรากินเป็นเรื่องก็สองคนได้จานเนอะดูหมูสามชั้นเปิ้ลเห็นก่อนนะครับเต็มจานเนี่ยใช้ได้2 ตีนเองนะครับ
เป็นได้บ้างครับพ่อหนึ่งรสชาติ สุดยอดเนาะ
สมคำล่ำลือซาวกว่าปี
ถ้ามันแน่จริงนี่เปิดมาได้ครับ20 กว่าปีส่วนเมนูของผมนี่จะเป็นกะเพราหมูสับนะครับคลาสสิกเพราะว่าเป็นเมนูที่ถ้าลำคือลำถ้าบะลำก็คือบะลำเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเมนูสุดคลาสสิกนะครับบอกคุณภาพของร้านนะครับนี่ครับเน้นๆนะครับหมูสับเต็มเลยนะครับ
พอบานเข้าแล้ว
พอบะหันเข้าแล้วนะครับแล้วก็เอามาจิ้มห่อรสชาติกันเลยครับ รสชาติถือว่าลำเลยนะครับสุดยอดครับ
เอากินคำโตๆเลยก็ยังได้ครับต้องห่วงครับดูหมูครับหมู
มาตังเพมาตังเพพ่องมาตังเพพ่อง อันนี้เป็นเพราะว่าคะน้าป่าเกมเพื่อสุขภาพเนาะตอนนี้กินป่าเกมตอนเป็นตอนนะเดี๋ยวเขาเอาเข้าก่อนดีกว่า <laughs> มาป้ามาป้าเข้าเลยเด้อพอเต็มปากเต็มคำเนาะใครที่กำลังพออยู่หิวมาเนอะ มาห่อกันเนอะเนาะ
เป็นได้ครับพี่รสชาติสุดยอดก่อนครับ
ป่าเนี่ยทอดมันยังดีเนอะมันจะนุ่มๆนะนี่คือแบบกรอบเลยนะเนี่ย โอ้ความนะ
แล้วผักเป็นได้บ้างครับพี่
ผักนี่พออ่ะเคี้ยวแล้วเหมือนเหม็นเขียวอุ้ยนี่คือล้ำทะละ
มันต้องล้ำขนาดไหนอ่ะมันถึงออกมาได้อ่ะ
ล้ำทะลุ จอแล้วก็รสชาตินี่คือถึงเครื่องมาแจ้พ่อเขามาถ่ายแล้วเปิดจะทำให้เต็มนี่นะเต็มนี่หนึ่งวันอยู่แล้ว
เต็มทุกจานนะครับ
ใครที่มักคะน้าเนี่ยนะลองดูเหมือนกันโอ้เท่านั้น
พอ ครับพูดเลยครับพูดเลยครับ
ผมขอแหมกำเนาะเต็มปากนะ
โอ้พวกหนึ่งไปได้ครับเนี่ยโอ้กิน
บูจ่าเลยเนาะพ่อ
เลย ยอด
เมามันขนาดนั้น
หยุดมาได้แต่เนาะของก็ล้ำ
ของดีราคามิตรภาพคุณภาพภาคกลางแต่ผมรู้ว่ามันมีสาขาอยู่ที่เมย่า
อ๋อแม่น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 
ศูนย์อาหารเมย่า
แม่นครับแม่นแม่น
ใครชอบเดินห้างชอบแอร์เย็นๆไปที่ศูนย์อาหารเมย่านะครับ
แต่ถ้ามาที่นี่ก่อนจะได้บรรยากาศการเป็น outdoor นะครับแบบกินธรรมชาติอย่างวันนี้ฝนตกนะครับก็จะเย็นไปหน่อยครับ
ลำขนาดเลยนี่กินเกือบจะแบบเสี่ยงเลยแหละแต่สำหรับข้อหนึ่งนี่ได้อยู่บรรยากาศฝนตกพรำๆตัววันนี้ ถึงคนจะเยอะแต่ที่จอดรถก็มีเพียบเลยนะครับ
รถบัสมาจอดผมว่าก็ยังได้เลยนะครับได้หลายกันเลย
ใครที่ชอบมากินข้าวเราจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะผมยืนยันตรงนี้เลยว่าที่จอดรถค่อนข้างเยอะบอกว่าจะเป็นมอไซค์รถยนต์โอเคเลยกินต่อบอ
ครับ
โอ
ต่อกันเลยดีก้ว่า มาครับหมูเฮากินกันเลยดีกว่า
ต้มกันแล้วกับเข้าปากเลย
ยอก
ตอนนี้จะมาลองหมูกระเทียม ดูครับ
เป็นไงครับคนหนึ่งรสชาติ
หอมกระเทียมพริกไทย หมูมักนุ่มกินง่ายมากอร่อยมากมาเลยครับ
ล้ำแถวน้ำซุปก่อนเนาะ
หมดทุกอย่างบอกว่าน้ำซุปบอกว่าเข้า
แล้วก็จานนี้เราต้องไปเก็บเองนะครับเปิ้ลมาเก็บให้นะครับแล้วก็ เอาไปเก็บไปเลยครับ
เอาล่ะไปเก็บเพิ่มปหนึ่งตัวเนอร์
ไป
โอเคครับ
อาวุโสน้อยสุด
นอกจากข้าวจะลำแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยทุกคนห้ามพลาดเลยก็คือห้ามลืมกดติดตามช่องคนหนึ่งนะครับ
อิ่มสบายต้องกันหมดแล้วนะครับ ในเวลาปิกบ้านละร้านเปิ้ลอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่เนอร์เปิดตึงวันนะครับ 11 โมงถึง 4 ทุ่มบ่มีวันหยุดเนอร์ร้านนี้เปิดมา20 กว่าปีแล้วนะต้องมาลองกันนะครับมันแน่จริงอยู่ไม่ได้แล้วครับ20 กว่าปีนะ